สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมมาปลูกมันแกวญี่ปุ่นนะครับมันเทศญี่ปุ่นนะครับมันหวานญี่ปุ่นพันธุ์เบนนี่ฮารุกะนะครับมาดูว่าวิธีการ ปลูกเบนนี่ฮารุกะเป็นยังไงนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูนะครับ นี่คือสวนของผมที่จะทำ สวนของมันเทศญี่ปุ่นนะครับ ดูนะครับ วันนี้มีผู้ช่วยนะครับคนรูปหล่อ
สวัสดีครับผมวันนี้มีโอกาสได้มาปลูกมันเทศญี่ปุ่นหรือมันแกว ที่บ้านนอกเราเรียกว่ามันแกวนั่นเองนะครับ วันนี้ใช้พันธุ์เบนิฮารุกะนะครับในจำนวนพื้นที่ประมาณ 1 งานกว่าๆนะครับผมจะมาลองพิสูจน์ดูว่าพื้นที่ของผมนั้นนะครับสามารถที่จะปลูกเบนิฮารุกะได้ผลผลิตเยอะไหมนะครับหลังจากที่ผม ได้ปลูกไว้ที่สวนนะครับเพื่อที่จะขยายพันธุ์แล้วก็นำพันธุ์ ที่สวนของผมข้างต้นนั้นนะครับนำมาปลูกที่ สวนอีกข้างหนึ่งเพื่อดูผลผลิตของเบนิฮารุกะนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับโอกาสดีก็เลย ปรับพื้นดินนะครับไถพรวนแล้วก็ตามด้วยการยกล่องนะครับ จำนวนประมาณงานกว่าๆนะครับมาดูว่าการปลูกเบนิฮารุกะครั้งแรกในพื้นที่ที่มากที่สุดที่ผมเคยปลูกไว้นะครับเป็นยังไงนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับแล้วก็ใครหลายคน อยากที่จะ ชิม เบนิฮารุกะนะครับซึ่ง ผมซื้อมายอดละ20 บาทนะครับแพงที่สุดนะครับตามที่เคยเห็นมันเทศนะครับมานะครับส่วน ได้ซื้อมาทานแล้วนะครับติดใจนะครับก็อยู่ประมาณโลละ250นะครับซื้อมา2โลนะครับทานก็อร่อยดีกับแม่บ้านนะครับพอทานดูแล้วรู้สึกว่าติดใจนะครับก็เลยสั่งนะครับ สั่งที่ฟาร์มเลยนะครับฟาร์มที่นำพันธุ์โดยตรงมาจากญี่ปุ่นนะครับ ก็นำมาปลูกเพื่อขยายพันธุ์แล้วก็นำพันธุ์ของมันนั้นนะครับ พันธุ์ที่ผมขยายพันธุ์นะครับมาปลูกต่ออีกนะครับเพื่อดูว่าการเจริญเติบโตในพื้นที่ใหม่ของเบนิฮารุกะเป็นยังไงนะครับ สำหรับตัวผมนั้นนะครับดูพื้นที่ที่ผมกำลังมาปลูกนี้ก็โอเคนะครับพอสมควรนะครับดีพอสมควรดินร่วนซุยนะครับผมก็ ลงพื้นนะครับลงพื้นด้วยขี้ไก่นะครับเพราะว่าตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้โอได้พูดไว้นะครับ ขี้หมูขึ้นใบ ขี้ไก่ขึ้นต้น ขี้ไก่ขึ้นหัว ขี้หมูขึ้นใบขี้ไก่ขึ้นหัว นะครับขี้วัวขึ้นต้นอย่างนี้นะครับนี่คือเป็น ธาตุอาหารนะครับที่ผมได้ยินมากับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่พูดไว้นะครับถ้าอยากให้ผลผลิตดีอยากมีหัวก็ต้องเอาขี้ไก่นะครับ ถ้าปลูกผักอยากให้ผักมีใบที่สวยที่ใหญ่ก็ต้องเอาขี้หมูนะครับขี้หมูขึ้นใบ ขี้ไก่ขึ้นหัว ขี้วัวนะครับ ขี้วัวนี่ขึ้นลำต้นแล้วก็ลงหมากนะครับนี่คือขี้วัวนะครับถ้าอยากให้ผลผลิตของ คุณได้อย่างไร ก็สามารถที่จะเอาปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยขี้ไก่ขี้วัวนะครับขี้หมูมาใส่นะครับตามที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับไปใส่ได้นะครับ รู้สึกว่าใส่แล้วก็มีประสิทธิภาพมากนะครับ ผมจะลองดูนะครับขอให้เพื่อนๆนะครับติดตาม คลิปของผมในครั้งนี้ด้วยนะครับอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับใครอยากทาน หรืออยากทานเบนิฮอลิกะนะครับสี เขียวอ่อนสีเหลืองอ่อนอย่างนี้นะครับที่พันธุ์เบนิฮารุกะของผมนะครับเป็นพันธุ์แบบนี้นะครับ ทานก็ผมเอามาทานแล้ว 2-3 ครั้งอร่อยมากนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ชิมนะครับก็สามารถจับจองได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาก็เป็นกันเองนะครับเดี๋ยวให้ผมได้ทำ ก็ให้เพื่อนๆดูพัฒนาการของมันไปเรื่อยๆนะครับหรือจะจองจะอะไรก็อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ขอให้ได้ลงหลุมลงอะไรเพื่อที่จะ ดูพัฒนาการของมันนะครับ ส่วนปุ๋ยที่ผมใช้ปุ๋ยนาโนนะเกี่ยวกับนาโนซูเปอร์นาโนนั่นเอง2อย่างนะครับผสมกันเพื่อจะฉีด เพื่อที่จะให้ เบนิฮอลกานั้นได้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบชีวภาพนะครับผมก็อยากที่จะให้ชีวภาพมากที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้คนทานนั้นมีความอุ่นใจในการทานลงไปนะครับทานลงไปแล้วได้ประโยชน์จาก มันเทศญี่ปุ่นนี้อย่างปลอดภัยนะฮะอย่างนั้นนะครับ ก็ทานแล้วก็หายห่วงไปด้วยนะครับสำหรับใครหลายคนที่กำลังปลูกนะครับก็แชร์กันด้วยนะครับแชร์กันมาแชร์ความรู้กัน มาเขียนโพสต์ลงนะครับเพื่ออย่างน้อยเราจะได้เห็นถึงพัฒนาการของ สิ่งที่เราทำนะครับแล้วก็ร่วมแลกเปลี่ยนกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับผมก็กำลังลงเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ลงเยอะๆนะครับ เป็นครั้งที่2นะครับ generation ที่2ของผมไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเป็น generation ที่2ครั้งแรกก็คือผมปลูกเพื่อที่จะเอาพันธุ์ต่อยอดนะครับเพราะว่าพันธุ์เบนิฮุรกะนี้เป็นพันธุ์ที่แพงพอสมควรนะครับแพงพอสมควรนะครับผมก็เลยอยากที่จะต่อยอดนะครับเอายอดของมันมาขยายพันธุ์อีกนะครับเพราะว่าซื้อมันก็แพงนะครับก็อยากที่จะขยายพันธุ์นะครับใช้เวลาเล็กน้อยเพื่อที่จะขยายพันธุ์ให้เกิดพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมานะครับพันธุ์ดีๆขึ้นมานะครับ รองรับพันธุ์ดีๆเยอะๆนะครับ อย่างน้อยนะครับทุกท่านนะครับก็สามารถที่จะมาซื้อในราคาที่ถูกลงนะครับแต่ว่าคุณภาพดีขึ้นเพราะว่าอะไรนะครับที่ผมใช้กระบวนการทาง เขาเรียกว่าไม่ใช่เคมีไม่ใช้เคมีใช้นาโนทุกอย่างนะครับ ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยบ้านเรานะครับมาใช้ เพื่อที่จะให้ เบนิลกะทานเข้าไป การทำครั้งนี้นะครับก็คงที่จะใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับอย่างน้อยก็3 เดือน 4 เดือนนะครับกว่าที่จะเห็นผลนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแล้งด้วยนะครับเราก็ต้องมาดูแลเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับเรื่องน้ำนะครับเพื่อที่จะให้ มันเทศญี่ปุ่นของเราเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับ วันนี้ก็คงจะเป็น วันดีนะครับที่ผมได้ลงปัก กล้านะครับเพื่อที่จะให้เบนิฮุรกะนั้นนะครับมีประสิทธิภาพนะครับคนทานก็รู้สึกว่าอุ่นใจไปด้วยในการทานในครั้งนี้นะครับ แม้จะ เป็น generation ที่2ที่ผมนำมาจากฟาร์มนะครับฟาร์ม ต้น มันเทศญี่ปุ่นที่เยอะที่สุดนะครับแล้วก็มาทำ generation ที่2ของผมนะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับรสชาติยังเหมือนเดิมไหมอร่อยผมได้ลงคลิปไว้เยอะพอสมควรนะครับ 2-3 คลิปนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เห็นถึง รสชาตินะครับได้อิ่มหนำกับรสชาติที่เกิดขึ้นจากเบนิฮุรกะที่ผมนำมานะครับนี่เป็น generation ที่2เป็นยังไงนะครับผมก็ยัง ใช้ นาโนใช้ การปลูกที่ ปลอดภัยนะครับใช้แบบชีวภาพมาช่วยนะครับเพื่อที่จะให้รสชาติของเบนิฮุรกะยังคงความเป็นธรรมชาติมากขึ้นใครทานก็รู้สึกว่าอุ่นใจมากขึ้นนะครับอย่างนี้นะครับ สำหรับใครหลายคนที่ อาจจะจับจองนะครับก็ดูคลิปของผมไปสักเดือน2เดือนนะครับผมก็จะถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูนะครับ อย่างน้อยเราก็จะได้ทานพร้อมกันนะครับว่าเบนิฮุรกะที่ออกมานะครับ generation ที่2ของผมนะครับจะเป็นยังไงนะครับรอดูรอติดตามนะครับรอทานได้นะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนตอนนี้ก็ปลูกเพื่อที่จะให้ลงดินแล้วก็ตามด้วยการฉีดนาโนเพื่อที่จะให้ รากติดเร็วขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อันสิไปเล่มเมา
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วจะนำสาระดีๆความรู้ดีๆสิ่งดีๆมานำเสนอทุกท่านเช่นเคยนะครับขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่